Time is unforgiving. I know our love will linger on for eternity.
สวัสดีครับ สวัสดีคุณครูที่อยู่ปลายทางทุกท่าน แล้วก็เด็กๆที่น่ารักทุกคน กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับในวิชาคอมพิวเตอร์กับกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพและเทคโนโลยีนะครับกับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นั่นเองทุกๆวันพุธนะครับเราก็จะมาเจอกันเวลาเดิมนะครับ วันนี้หลังจากที่นักเรียนได้เรียนผ่านกันไปแล้วนะครับคุณครูแนะนำในเรื่องของโปรแกรมนะครับโปรแกรมอะไรเอ่ยจำได้ไหม เป็นโปรแกรมที่ใช้ในการพิมพ์งานนั่นเองคือโปรแกรมที่มีชื่อว่าโปรแกรม Microsoft Word นะครับเด็กๆจะได้มาเรียนรู้กัน เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับคุณครูได้แนะนำในเรื่องของส่วนประกอบใช่ไหมครับส่วนประกอบของโปรแกรมที่เรียกว่าโปรแกรม Microsoft Word นะครับมีอะไรบ้าง เด็กๆจำได้ไหมครับวันนี้คุณครูจะให้นักเรียนนั้น มาทำการทบทวนกันอีกครั้งหนึ่ง ไปดูที่สไลด์เลยครับ วันนี้นะครับเราจะมาทบทวน กันในเรื่องของส่วนประกอบของโปรแกรม เป็นโปรแกรม Microsoft Word นั่นเองก่อนที่จะไปเรียนกัน นะครับ บทเรียนของเราในวันนี้นะครับก็คือเรื่องของการเปิดและปิดโปรแกรม นะครับเปิดและปิดโปรแกรมรวมถึงเปิดเอกสารกันด้วย นะครับทีนี้เราไปทบทวนกัน หลังจากที่นักเรียนเปิดโปรแกรมเรียบร้อยจะขึ้นมาหน้าตาลักษณะที่นักเรียนเห็น ในจอตอนนี้นะครับ ส่วนประกอบหลักแรกเลยหนึ่งก็คือในส่วนของ แถบหัวเรื่องนะครับแถบหัวเรื่องมีไว้ใช้ทำอะไรครับจำได้ไหมเอ่ยแถบหัวเรื่องทำอะไรได้บ้างครับ แถบหัวเรื่องจะบอกอะไรบ้างลูกจำได้ไหมแถบหัวเรื่องก็จะบอกในส่วนของชื่อโปรแกรม ชื่อเอกสารนะครับชื่อโปรแกรมรวมถึงชื่อเอกสาร แล้วก็รวมถึงปุ่มควบคุมที่อยู่ด้านนี้ด้วย นะครับต่อไป เป็นแถบเมนู ตอนนี้เรากำลังอยู่ในช่วงทบทวนนะครับแถบเมนูนี่ด้านนี้เลยที่ลูกศรชี้ไป เป็นแถบที่ใช้ในการเลือกคำสั่งต่างๆนะครับแฟ้มแก้ไขมุมมองแทรกรูปแบบ เครื่องมือตารางหน้าต่างแล้วก็รวมถึงวิธีใช้ 3 ก็คือในส่วนของแถบเครื่องมือมาตรฐาน แถบเครื่องมือมาตรฐานก็จะเป็น แถบเครื่องมือที่เราใช้หลักๆนะครับ จะเป็นคำสั่งที่ส่วนใหญ่เราจะใช้งานยกตัวอย่างเช่นเห็นไหมครับเป็นรูปของเครื่องพิมพ์เราก็ใช้ในการพิมพ์งานเป็นรูปของ แผ่นดิสเกตเราก็ใช้ในการเซฟงานโดยที่เราไม่จำเป็นที่ต้องไปเข้าที่แถบเมนูนั่นเองนะครับต่อไป อยู่ในส่วนของแถบสถานะทางด้านล่าง แถบสถานะก็จะบอกเกี่ยวกับลักษณะ หรือสถานะการทำงานในขณะนั้นว่าเราพิมพ์งานอยู่หน้าที่เท่าใดนะครับบรรทัดที่เท่าไหร่คอลัมน์ไหนส่วนไหนของเอกสารก็จะบอกในส่วนของแถบสถานะนี้ นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของปุ่ม แถบเครื่องมือจัดรูปแบบ แถบเครื่องมือจัดรูปแบบก็จะ เป็นแถบเครื่องมือที่ใช้ในการจัดรูปแบบของข้อความ ทำให้เป็นตัวหนาตัวเอียงตัวบาง ทำได้หมดเลยนะครับเปลี่ยนสีตัวอักษรเพิ่มขนาดตัวอักษรสามารถที่จะจัดการได้ จากแถบเครื่องมือจัดรูปแบบ รวมถึงในเรื่องของปุ่มควบคุม ปุ่มควบคุมก็จะใช้ในการย่อโปรแกรมขยายโปรแกรม ปิดโปรแกรมแล้วก็ส่วนสุดท้ายก็คือในส่วนของพื้นที่การทำงานเวลาที่นักเรียนพิมพ์ ข้อความพิมพ์งานลงไปก็จะอยู่ในส่วนของ พื้นที่การทำงานตรงนี้นั่นเอง นี่คือในส่วนของส่วนประกอบของโปรแกรม Microsoft Word ทั้งหมด เป็นการทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ต่อไปเข้าสู่บทเรียนของเราในวันนี้ในเรื่องของ การเปิดปิดโปรแกรม และ เปิดปิดเอกสารนั่นเอง นะครับให้นักเรียนเปิดสมุดเลยครับมันเขียนหัวข้อของเราในวันนี้ลงไป วันนี้นักเรียนจะได้ฝึกปฏิบัติกันด้วยนะครับถ้านักเรียนจดบันทึกไว้ก็จะได้ฝึกปฏิบัติเยอะนะครับแน่นอนว่าการจดบันทึกก็จะมีขั้นตอนเราจะจดขั้นตอนในการเปิดและปิด ถ้าเราไปฝึกปฏิบัติเลยเนี่ย แล้วถ้าเราไม่มี ข้อความหรือว่าเนื้อหาที่จะไปทบทวนเนี่ยอาจจะจำไม่ได้นะครับ กลางหน้ากระดาษเลยครับการเปิดปิดโปรแกรมและเอกสาร นับจากวันนี้นะครับเราจะใช้คอมพิวเตอร์กันบ่อยมากยิ่งขึ้น นะครับเราจะใช้คอมพิวเตอร์กันบ่อยมากยิ่งขึ้นเลย นับตั้งแต่ชั่วโมงนี้เป็นต้นไป จะมีน้อยครั้งมากเลยที่เราจะไม่ใช้นะครับว่องไวลูกการเปิดปิดโปรแกรมและเอกสาร เดี๋ยวเราจะไปทำการ เรียนรู้กันไปก่อนนะครับเกี่ยวกับภาคทฤษฎีกันไปก่อนให้หมดจบเนื้อหาในวันนี้แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปฝึกปฏิบัติพร้อมๆกันอีกครั้งหนึ่ง นะว่องไวครับ การเปิดปิดโปรแกรมและเอกสาร ก่อนอื่นเรามาดูกันในส่วนของการเปิดโปรแกรมกันก่อนนะครับตรงนี้ผ่านเลยนะ การเปิดโปรแกรมหรือเข้าสู่โปรแกรมมีขั้นตอนอย่างไรกันบ้าง ในขั้นตอนการเข้าสู่โปรแกรม Microsoft Word มีอยู่ทั้งหมด3วิธีด้วยกัน มีอยู่ทั้งหมด3วิธีด้วยกัน คุณครูจะให้นักเรียนบันทึกวิธีที่3นะครับ ตอนนี้ให้นักเรียนฟังอย่างเดียวก่อนแล้วเดี๋ยวถึงวิธีที่3เดี๋ยวค่อยไปจดบันทึก ใน วิธีที่1ขั้นตอนการเข้าสู่โปรแกรมวิธีที่1ก็คือให้นักเรียนไปหาไอคอน ของโปรแกรม Microsoft Word ไอคอนของโปรแกรม Microsoft Word เป็นสัญลักษณ์ภาษาอังกฤษที่เรียกว่า ตัวอะไรครับตัวภาษาอังกฤษชื่อ ไม่ใช่ M ลูก ตัวอะไรครับใครตอบได้บ้างตัวอะไรลูก ตัวอะไรครับ ตัวอะไรนะ W นั่นเอง W หรือ W นะครับ ให้นักเรียนไปหาสัญลักษณ์แบบนี้ Microsoft Office Word 2003 หรือจะเป็น 2007 ก็ได้ 2010 ก็ได้แต่ในชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 คุณครูจะแนะนำในส่วนของ Microsoft Office Word 2003 นะครับ ถ้านักเรียนขึ้นชั้นป.4 ก็อาจจะได้ไปเรียน 2007 2010 เราเรียนรู้พื้นฐานตรงนี้ก่อนวิธีที่ 1 เห็นไหม สไลด์นี้ยังไม่ต้องจดนะครับเดี๋ยวครูให้บันทึกวิธีที่ 3 วิธีนี้ง่ายๆเลยลูกหาไอคอนนี้ให้เจอที่หน้าจอจากนั้น double click เข้าไป double click ในการ double click ใช้นิ้วชี้ในการคลิกก็คือคลิก2ครั้งไวๆคลิกคลิกก็สามารถจะเปิดโปรแกรมได้เรียบร้อย ไปดูภาพกันนิดหนึ่งเห็นไหมครับ นี่คือหน้าจอของคุณครูคุณครูก็จะมีโปรแกรมอยู่ตรงนี้คุณครูก็นำเมาส์ไปวางแล้ว double click ที่ไอคอน ของโปรแกรม ส่วนวิธีที่2มีดังต่อไปนี้ก็คือให้นักเรียนไปหาไอคอนนั่นแหละแต่ให้คลิกขวา นะครับแล้วไปเลือกที่ Open วิธีนี้ก็เป็นวิธีที่เสริมขึ้นมานะครับวิธีนี้ยังไม่ต้องบันทึกนะครับ วิธีที่2คลิกขวาที่ไอคอน Microsoft Word แล้วเลือกที่ Open ง่ายๆแบบนี้เองคลิกขวาใช้นิ้วอะไรคลิกครับ ใช้นิ้วอะไรคลิกเอ่ย นิ้วกลางเก่งมากนะครับแล้วก็จะขึ้น shortcut เมนูขึ้นมาให้ไปเลือกที่คำว่าเปิดหรือ Open ดังรูปต่อไปนี้ครับเห็นไหมคลิกขวาที่ไอคอนโปรแกรมจากนั้น เลือก Open โดยการคลิกซ้ายหนึ่งครั้งเลือก Open ขึ้นมาเลือก Open ก็จะเปิดโปรแกรมนั้นขึ้นมาได้นะครับ ต่อไปวิธีที่3นี่แหละต้องบันทึกกัน วิธีที่3ให้นักเรียนไป คลิกที่ Start เลือก All Program จากนั้นไปที่ Microsoft Office แล้วก็เข้าสู่โปรแกรม Microsoft Word ซึ่ง Microsoft Office นะครับจะมีโปรแกรมเยอะ ยกตัวอย่างเช่น Excel Word PowerPoint Access ต่างๆ ให้นักเรียนจดบันทึกสไลด์นี้ลงไปครับ นักเรียนที่อยู่ต้นทางนะครับเดี๋ยวครูบันทึกให้ที่กระดานไว้บอร์ด บันทึกตามเลยนะครับ นี่ก็คือขั้นตอนที่เราต้องทราบ นะครับในกรณีที่หน้าจออาจจะไม่มีในส่วนของไอคอนนั้นอยู่ ถ้าไม่มีไอคอนก็ให้นักเรียนเข้า สู่โปรแกรมที่ วิธีที่คุณครูให้นักเรียนจดนี่แหละ ก็จะเข้าสู่โปรแกรมได้อย่างแน่นอน บันทึกทั้งสไลด์เลยครับทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษ พยายามบันทึกภาษาอังกฤษให้ถูกนะครับถ้าผิดไปเนี่ยอาจจะงงนักเรียนก็อาจจะงงว่าเอ๊ะอันนี้มันไม่เหมือนที่คุณครูให้บันทึกเลยจะเข้าสู่โปรแกรมได้หรือเปล่า บันทึกให้ถูกนะครับ ให้เวลา3 นาที ว่องไวด่วนๆครับ เวลาน้อยนะเดี๋ยวบันทึกช้า เวลาไปฝึกปฏิบัติน้อยนะครับ เหลืออีกประมาณครึ่งชั่วโมงนะ ไวๆด่วนๆครับ รีบบันทึกเลย คุณครูคิดว่าขั้นตอนนี้เนี่ยไม่น่าจะยากแล้วนะเพราะว่าคุณครูได้ ให้นักเรียน เข้าสู่โปรแกรมในลักษณะแบบนี้ กับโปรแกรม Paint ใช่ไหมที่เราเรียนผ่านมาแล้วอะลูก Paint WordPad Notepad ใช่ไหมครับ ส่วนใหญ่จะขั้นตอนคล้ายๆกันนะครับขั้นตอนจะคล้ายๆกัน การเข้าสู่โปรแกรม ให้เวลาอีก1 นาทีครับ ตัว A ลูก ตัว A ไปต่อเลยนะครับใครที่บันทึกไม่เสร็จต้นทาง ดูที่กระดานไว้บอร์ดได้ นะครับ ทีนี้ไปดูตัวอย่างกันนิดนึงนะตัวอย่าง วิธีที่3มีตัวอย่างดังต่อไปนี้นี่ เวลาที่นักเรียนเข้าสู่ Windows ใช่ไหมครับ Windows ให้นักเรียนไปที่ปุ่ม Start จากนั้นไปที่คำว่า All โปรแกรม 1 Start 2 All โปรแกรม 3 Microsoft Office จากนั้นเข้าไปเลือกโปรแกรมเลยครับ ไปที่ตัว W เหมือนกันลูก Microsoft Office Word 2003 เห็นไหมครับ ในส่วนของตัว Microsoft Office เองก็จะมีในส่วนของ Excel Outlook PowerPoint Access Publisher Is Off เยอะแยะนะ แต่เราไม่เลือกตรงนั้น เราเลือกที่โปรแกรม Microsoft Word ครับ เห็นไหมการเข้าสู่ โปรแกรมง่ายๆเอง ในลักษณะแบบนี้นะครับ ง่ายๆ เดี๋ยวเราไปฝึกกัน หลังจากที่นักเรียนเข้าไปในลักษณะขั้นตอนแบบนี้เรียบร้อย ก็จะได้โปรแกรมขึ้นมาครับ นี่เป็นโปรแกรม Microsoft Office Word นะครับ หรือโปรแกรม Microsoft Word นี่เป็นโปรแกรมที่ เราจะเรียนรู้กันในวันนี้หน้าจอหน้าตาในลักษณะแบบนี้ นะครับ นักเรียนสมัยนี้โชคดีนะครับ เพราะว่าโปรแกรมนั้นมันมีการพัฒนาขึ้นมาเยอะ สมัยคุณครูเรียนคอมพิวเตอร์เนี่ย เครื่องเบลเลอร์เทอร์เลยคอมพิวเตอร์ นะแล้วก็เรียนยากมาก นะครับ แต่พอมาโตขึ้นโตขึ้นก็ง่ายขึ้นง่ายขึ้นนะครับ เด็กๆน่าจะ ตั้งใจกันมากๆ เพราะว่า โปรแกรมเหล่านี้แหละ จะช่วยให้นักเรียนสะดวกสบายในการ ทำงานในการเรียนนะครับ ต่อไป หลังจากที่เราเปิดได้เรียบร้อย ทีนี้เราไปดูวิธีการปิดกันบ้างนะเปิดแล้วก็ต้องปิดได้ใช่ไหมครับ ขั้นตอนการปิดโปรแกรม หรือขั้นตอนการออกจากโปรแกรม ให้นักเรียนบันทึก วิธีที่1นี้ลงไปครับ วิธีที่1ก็คือ คลิกที่แฟ้ม แล้วก็ไปเลือกจบการทำงาน นักเรียนบันทึกสไลด์นี้ลงไปครับแต่ขั้นตอนเนี่ยจะมีถึง3ขั้นตอนด้วยกันเอาตรงนี้แหละง่ายๆเป็นขั้นตอนหลักๆนะครับมันจะมีขั้นตอนลัด วิธีการลัดอันนั้นเดี๋ยวเราไปเรียนรู้แล้วค่อยไปฝึกปฏิบัติกันไม่น่าจะยากเกินไป คลิกที่แฟ้มนะครับคลิกที่เมนูแฟ้ม ที่แถบเมนูแฟ้มนั่นเอง แถบเมนูแฟ้มจากนั้นก็ไปเลือกที่จบการทำงาน เมนู ก็จะอยู่ด้านล่างสุดเขียนว่าจบการทำงานนะครับ เห็นไหมเปิดแล้วปิดง่ายๆแบบนี้เองเปิดโปรแกรม ยากกว่าปิดโปรแกรมไหม ง่ายกว่านะ หรือปิดง่ายกว่า ปิดง่ายกว่าใช่ไหม ไม่ใช่ดึงปลั๊กออกเลยนะโอ้ไม่ใช่นะเครื่องพังนะลูกต้องปิดให้ถูกต้องตามขั้นตอนก่อน ใช้เวลา อีก1 นาทีครับสไลด์นี้ ฝากคุณครูที่อยู่ปลายทางจดบันทึกให้กับนักเรียนบนกระดานด้วยนะครับขอบคุณครับ หลายคนก็บันทึกได้อย่างรวดเร็วนะครับหลายคนก็ บันทึกช้า ฝึกฝนกันไปนะครับ หลายคนอาจจะบันทึกเร็วนั่นแหละแต่ห่วงคุยอยู่ใช่ไหมลูก ใช่ไหม หรือบางคนก็บันทึกเสร็จแล้วก็ชวนเพื่อนคุยอีกคนก็เลยบันทึกไม่เสร็จ ไม่ดีนะครับถ้าเราบันทึกเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็นั่งให้เรียบร้อยเตรียมดูขั้นตอนต่อไป ต่อไปนี่คือวิธีที่1ในการออกจากโปรแกรมหรือการปิดโปรแกรมนั่นเอง วิธีที่2ล่ะง่ายกว่าวิธีนี้เยอะเลยลูกง่ายกว่าให้ หรือยากกว่าอาจจะยากกว่านิดนึงแต่ให้นักเรียนได้ทราบกันไว้นะครับ วิธีที่2ดูตัวอย่างนิดนึงก่อนเห็นไหมครับไปที่เมนูแฟ้ม แล้วก็ไปเลือกที่จบการทำงานในลักษณะแบบนี้เดี๋ยวเราไปฝึกปฏิบัติกันนะครับ ดูวิธีที่2เลยครับวิธีที่2คลิกขวาที่รูปสัญลักษณ์ Microsoft Word ที่แถบหัวเรื่องแล้วไปเลือกที่โค้ด สัญลักษณ์ ของ Microsoft Word ที่แถบหัวเรื่องนักเรียนจำแถบหัวเรื่องไหมครับคุณครูบอกไปแล้วนะครับเป็น ส่วนประกอบส่วนแรกเลยที่แถบหัวเรื่อง อยู่ตรงไหนครับนี่ตรงนี้นั่นเองไปคลิกเลยครับตรงนี้เลย คลิก ขวาแล้วก็ไปเลือกที่คำว่าโค้ดนะครับเห็นไหมครับ คลิกขวาแล้วเลือกคำว่าโค้ดตรงนี้ให้เด็กๆจำไว้เป็นความรู้ ต่อไปวิธีที่3ล่ะวิธีที่3ง่ายสุดเลย วิธีที่3ก็คือในส่วนของ การที่เราคลิกที่ปุ่มกากบาทสีแดงมุมบนขวาของแถบหัวเรื่อง หรือมุมบนขวาของโปรแกรมนั่นเองคลิกกากบาท ตรงนี้เห็นไหมครับ ตรงนี้ไปคลิกที่กากบาท เวลาที่เราจะปิดโปรแกรมมันมีขั้นตอนยุ่งยากขึ้นมาอีกนิดนึง นะครับมันมีขั้นตอนยุ่งยากขึ้นมานิดหนึ่งแต่ตรงนี้ให้นักเรียนฟังไว้ นะครับฟังไว้ให้เข้าใจหลายๆคนมันขึ้นมาพอขึ้นมาแล้วงงแล้วเอ๊ะทำอะไรดีทำอะไรต่อ หลังจากที่เราคลิกที่ปิดโปรแกรมจะโดยวิธีใดก็แล้วแต่นะครับ ก็จะ ขึ้น แบบนี้ ขึ้นกรอบข้อความแบบนี้ขึ้นมา ในกรณีนี้ถ้าเราออกจากโปรแกรมโดยที่ยังไม่ได้ทำการจัดเก็บเอกสาร หรือมีการเพิ่มเติมหรือมีการแก้ไขเอกสารมันจะขึ้นในลักษณะแบบนี้ขึ้นมา ข้อความจะถามว่า Save change to document มีเครื่องหมายคำถามคุณต้องการที่จะบันทึกการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้หรือเปล่า มีครูแปลให้ฟัง อันแรก ใช่ ข้อความที่สองไม่ใช่ yes ใช่ no ไม่ใช่ cancel ก็คือกลับไปอยู่ที่โปรแกรมไม่ได้เป็นการปิด ไปดูขั้นตอนนิดหนึ่งถ้าเด็กๆต้องการบันทึกการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น ให้คลิกที่ปุ่ม yes นะครับถ้าไม่ต้องการบันทึกการเปลี่ยนแปลงนั้นให้คลิกที่ปุ่ม no ถ้านักเรียนต้องการเปิดขึ้นมาดูแล้วมืออาจจะไปโดนอะไรมันจะขึ้นแบบนี้ลูก แต่ถ้าไม่ต้องการให้บันทึก อะไรเกิดขึ้นหรือไม่ต้องการที่จะให้มีการเปลี่ยนแปลงกด no แล้วก็ถ้าต้องการยกเลิกการออกจากโปรแกรมนั่นก็คือเราอาจจะไปกดปิดพลาดอะไรแบบนี้เราไปกดพลาดกดปิดก็กดที่ cancel เราก็จะใช้งานเอกสารนั้นต่อไปได้นะครับนี่คือการเปิด โปรแกรมและปิดโปรแกรม อีกเรื่องหนึ่งที่ครูจะมาแนะนำในวันนี้ ก็คือในเรื่องของการเปิดเอกสารเก่า หรือเอกสารที่เรามีอยู่แล้ว มีวิธีการดังต่อไปนี้ครับ การเปิดเอกสารเก่าให้นักเรียนบันทึกวิธีที่1นี้